เอาเลยครับผบตามเลย
กูปล้นใครวะเมื่อกี้นี้แต่รถเราอะ
เดี๋ยวหมอเขา
เอ้ยมาแต่ผมขับให้ คนนี้ใช่ป่ะผบ
ใช่ใช่
ทำไมเขายิงไวจังอะทำไมเขาไม่ปล่อยทั้งสี่อะ
ไม่รู้
อืม เขาไม่ปล่อยให้เราเล่นเหรอทำไมเขายิงเลยวะ
ไม่ชัวร์
งงว่ะอะไรวะ
ตำรวจมันบื้อ
ทำไมเขาไม่ปล่อยให้เราเล่นนะงง
ไอ้บูไล่อยู่ด้านหลังไอ้เหลืองๆอ่ะ
อ๋อ ผมว่ามันไม่ปล่อยให้เล่นวะ มันยิงเลย
ยังไม่ถึง10 วิเลย
ใช่
ไอ้บูมันรู้ทัน <laughs> อาฮี เราต้องดับเครื่องรอ ผมมีกล่องซ่อมนะซ่อมไหม
คือตำรวจไม่ปล่อยให้เล่นเลยเมื่อกี้อยู่ข้างบนนี่ทำอะไรไม่ได้แล้วน่ะ ลงมา
ขอซ่อมได้ไหมคุณตำรวจ
เมื่อกี้
ได้ผมให้เทคสองครับผมให้เทคสอง
โอ้ยังไม่ถึง10 วิเลยอ่ะ
นี่ อุตส่าห์ลงมาให้ลงมาหาแล้วนะ อุ้ยอุ้ยอุ้ยอ๋อเหี้ยอ่าไอ้เหี้ยบั๊กเลยไอ้สัตว์ ไอ้เหี้ยเรียบร้อยรถกูเข้า ปื๊ดดันลงมาปื๊ด ดันได้ปะอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งเอ้ยอย่าชิบหายละไอ้สัตว์ ชิบหายละทีเนี้ยไอ้เหี้ยขึ้นไง ชิบหายละแล้วดูปื๊ด ถอยกลับ
จะขึ้นยังไงวะเนี่ย
ไปเรียกไอ้ฮานมาดิเรียกไอ้ฮานให้ไอ้ฮานมาดึงออกดิ บอกฮานทีเด็ก มีเบอร์ฮานนะ โทรหามันที
ฮัลโหลคุณตำรวจ คุณตำรวจ
โทรเรียกไอ้ฮานมาดิบอกไอ้ฮานมาเอารถออกหน่อย บอกไอ้ฮานมาเอารถออกให้หน่อย ไปซ่อมรถที่ไหนซ่อมรถเลยก็ได้
ซ่อมเลยเหรอ
ใครมานะ ใครมานะ เมื่อกี้ขึ้นไปข้างบนนี่ไม่ลงมานี่ไม่ได้เจอนะเราไม่เจอตัวเรา
ไอ้เหี้ยกูอยากชอบ
เราเมื่อกี้เป็นผบที่มาถึงยิงเลยคนนั้นเป็นผบ
ได้นะพี่ ไปเดี๋ยวไปเดี๋ยวไปเดี๋ยว
คนนั้นเป็นผบ
ใครผมอะ
ไม่คนนู้นน่ะไอคนที่มาถึงที่ลงจากตึกแม่งยิงเลย
ไอ้ยผมยิงเอง
อ้าวเหรอนึกว่าผบนี่
ไม่ผมจังหวะพี่ขี่ใช่ป่ะผมยิงเลยจังหวะผมขี่มาพี่ก็เห็น
พี่เกเราไม่ปล่อยเล่นเลย
ผม โอ้ไม่
เฮ้ยแต่เพิ่งชน
ผมก็นึกว่า10
เดี๋ยวพัง
ชนเลยก็ได้พี่ชนเลย
ชนมันไม่ออกหรอก เฮ้ยเฮ้ยปื๊ดเหมือนจะออกว่ะปื๊ดขออีกทีขออีกที เฮ้ยเฮ้ยปื๊ดเออเออเออเอาดิเอาดิได้เล่นได้เล่นแล้วอย่างเงี้ยได้เล่น
ขอซ่อมก่อนได้เปล่า
ได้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 ครับได้ครับ
ได้ ไม่เป็นไรไอ้บูมันจะให้อยู่
มีที่ซ่อมเปล่ามีที่ซ่อมไหม
ไม่มีไม่มีเลยครับ
ไม่มีไม่เป็นไรหนีได้เดี๋ยว ไปเลย ชิวๆจะไปออกทางไหนวะพี่ลืมวะออกทางนู้นเดี๋ยว
น่าจะขึ้นบนนะพี่ ขอ10 วินะขอ10 วินะ มิดไมค์เลยพี่ชาย
รถจะพังว่ะ รถจะพัง
นั่นแหละมันรถมันเปราะมากเลย
รถจะพังจริงปื๊ด รถไม่จะพัง ปื๊ดมีกล่องซ่อมปะวะรถจะพังว่ะ
โทษที
มี
ปื๊ดมีเอ้ยไม่ใช่ไม่ใช่มีกล่องซ่อมบ้างรถจะพังว่ะ
อยู่เนี่ยอยู่
มี
ซ่อมรถน่ะซ่อมรถให้พี่หน่อยรถจะพังว่ะ
ขอซ่อมก่อนขอซ่อมก่อนขอซ่อมก่อน
รถไม่จะพัง
มันปอ
อ้าวไอ้เหี้ยรถจมดิน
ไม่เป็นไรเดี๋ยวก็ไป
อ้าว ไอ้เหี้ยกูเพิ่งซ่อม
เดี๋ยวก็หายเดี๋ยวก็หายเป็นงี้มันบั๊ก
ไม่
คือเดี๋ยวก็หาย
มันไม่หายว่ะ
ใช่เหรอ
เออกระจกแตกว่ะพี่
แล้วรถหาพังปะลองขับนี่รถหาพังปะ
มาขึ้น หาย อยู่
ไม่หายนะปื๊ดก็ยังจะพังอยู่นะ
มันไม่หายอ่ะพี่
เออ
ไปบ้านนั้นก็ได้พี่ อุ๊ย พลาดไปนิดนึง
เนี่ยรถมันจะพังรถมันพังง่ายมากเลย
ใช่พี่
ทำไมรถมันเนี้ย คือต้องลงมาขับปะ
ได้พี่ได้
รถมันจะพังอ่ะทำไมรถมันซ่อมไม่หายวะ
แป๊บนึงนะคุณตำรวจ รถมันซ่อมไม่ได้ว่ะ
ทำไมมันซ่อมไม่หา
ไอ้เหี้ยเหลี่ยมจัดกูบอกเลย
ทำไมมันซ่อมไม่หาวะ
ไม่รู้อ่ะพี่มันซ่อมไม่ได้
ต้องขึ้นรถก่อนครับต้องขึ้นรถก่อน
ขึ้นแล้วขึ้นแล้ว
เรียบร้อยแล้วครับเรียบร้อยแล้ว
ใช่เหรอ
แล้วผมขึ้นไปเมื่อกี้โคตรดีเลย
เฮ้ยตำรวจสองคนนี้มาตำรวจบื้อมาแล้ว
อุ้ยอุ้ย
เฮ้ย
แค่ได้ยินตำรวจก็บื้อเลย ขออนุญาตยิงหน้าตั้งหนึ่งที <laughs> ยิงหน้าหนึ่งที
เหี้ย
เอ้ยเดี๋ยวประสงค์เตรียมขึ้นรถ
ทำไมรถมันไม่หายพัง
โอ้มันซ่อมไม่ได้
ออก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 
เฮ้ยฮาน
อ่ะ
ออกออก
ไอ้ประสงค์ฮานมาซ่อมรถให้หน่อย
เหี้ยลืมไม่ได้เป็น สัตว์กูจะกดซ่อมอย่างเดียว เลยไม่ได้เป็นช่างลืมขอโทษ
ไม่เป็นไรให้ฮานมันขึ้นไป repair เอ้ยซ่อมได้เนี่ยไป
ได้อยู่ได้อยู่
บูซ่อมได้เนี่ย
มันต้องเข็นก่อน
ต้องขึ้น ต้องขึ้นรถก่อนนะครับ
ใช่เหรอใช่ใช่มันต้องขึ้นรถก่อน
ตำรวจหน้าหนาวไอ้เหี้ย
ฮะ
เฮ้ยผมมากับ Suicide Squad นะเฮียฟานโจ๊กเกอร์
เฮ้ยโหดจัด
I am Joker
โอ้โหโจ๊กเกอร์ แปรงฟันหน่อยนะโจ๊กเกอร์
ไอ้ปื๊ดไป
ถ่ายหลุดถ่ายหลุด ไปพี่เราต้องรอดเราต้องรอด รถเกาะสามนะพี่ระวังพัง รถตำรวจแม่งแรงนะพี่เราต้องแบบแม่งวิ่งเกือบ 300
เฮ้ยตำรวจตามอยู่ปะ
ตาม ห่างประมาณ6 เสาพี่ ขี่ออกนอกเมืองเลยเราเพราะว่าออกนอกเมืองมันก็ไม่ไล่แล้วตำรวจพวกนี้ แต่อย่าขึ้นเขาก็พอ เดี๋ยวผมดูหลังช่วย ไอ้เหี้ยมันเห็นแล้วไอ้ยังวะไอ้ยังไม่ ไอ้เหี้ยตำรวจโง่ไอ้สัส
ใช่เหรอนายกอ่ะ
ใช่เมื่อกี้นายกโดนจับเป็นทหารเฉยเลย
ไม่หรอกรถเราช้าน่ะเรามาเล่นเมืองบนอ่ะมันเข้าโค้งดีกว่าเขาดิเราได้เปรียบเข้าโค้งบุ๊บบุ๊บบุ๊บแบบ
ใช่ ซ่อมรถก่อนไหม
รถพังอ่ะพี่ไม่เห็นพังอ่ะ พี่ยังไม่ชนอะไรเลย
ท้ายพังอะพี่ท้ายพังหน้าเปิด ตำรวจอยู่ด้านหน้าพี่ได้ยินเสียงแป๊บ
ไม่รอมั้ง เนี่ย ไม่รอ
ๆเหมือนจะขี่มาทางเราอะ
ใช่ใช่รอนั่นมา
<laughs> มันบีบแต่เราแล้ว มันอยู่บนเขาอะพี่เมืองบนเมื่อกี้ <laughs> ขี่ล่อตีนด้วย
โคตรเปรี้ยวอะ อะไรของก็ไม่มีเปรี้ยวด้วย R32มันขับเข้าโค้งดีอ่ะ
ใช่ใช่ผมแต่งหมดเกือบ500,000แล้วเนี่ย รถ700,000นะพี่ มันเป็นตำรวจอะมันไม่ค่อยได้รับเคสเท่าไหร่
ได้ยินเสียง
ไอ้เปรี้ยวจัดอะ
แต่ว่าพี่ก็เล่นอยู่แหละถ้าหลุดมาพี่ก็จะ อืม
ว้าย
อ่า
โอ้โห ความ
ตำรวจชน
ตกเลยวะ
พัง
น่ะตำรวจชนน่ะ
ไปดิไปดิ
ยู เอ๊ะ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  ห่างไกลพี่ ตามหลังมาอยู่พี่ ตามมาอยู่ตามมาอยู่ โอ้โหเสียงท่อตดปุกปักปุกปักปุกปักเลย ไม่เห็นว่ะพี่แต่ว่าอยู่แถวเราเนี่ยแหละมันตามเราอยู่ เราต้องหาที่ซ่อมรถนะ เพราะเดี๋ยวมันชนอีกไม่กี่ทีน่าจะพัง เดี๋ยวผมซ่อมให้ อย่าพึ่งนะพี่อย่าพึ่งนะ <laughs> เหี้ยไปซ่อมนานที่หายเลย หวังว่าจะหายนะ
ลืมขึ้นรถหรือเปล่าต้องขึ้นรถก่อน
เหรอ ผมขึ้นแล้วนะเมื่อกี้
ใช่ ขึ้นแล้วก็ลง
ได้อยู่พี่ได้อยู่ได้อยู่
มีปืนคนเดียวที่เห็นว่ามันหาย
อ้าวเหรอ
ใช่ ลองเอากล่องซ่อมมาให้อ่ะ เออลองเออขึ้นแล้วก็ลงทีหนึ่งใช่
โอเค
เห็นนะแล้วมันจะยกขึ้น
แบบนี้หน่อยเขายังชั่ว ตำรวจไปไหนไม่ใช่เขาปล่อยแล้วเหรอ
ตำรวจมันบื้อจริงอ่ะ ฮ่าไอ้สัตว์ไอ้เหี้ยจักร
ได้ละเรียบร้อยอะ
ไปขับรถป่วนตำรวจดีกว่าป่วนทำไมตำรวจกระจอกว่ามันล่าR32ไม่ได้มันบ้าปะเนี่ย
รถมันแรงอยู่นะ
เหี้ยมันมีฝีมือปะวะฮะถามจริง
รถแรงอยู่นะ
จริงนะปืนมันไล่ R32ไม่ได้นี่มันต้องออกจากตำรวจแล้วนะ
ปกติผมเจอ R32 ผมได้ตลอดนะ
เฮ้ยท่อปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บเลยว่ะแต่งตัวก็ไม่เนียนละ
เสียงตด เขาเรียกว่าทรงเอ แล้วมันจะวนกลับมานะเนี่ย
หมดเวลาแล้วไปจกใหม่
เอ้ย
และคงต้องไป
เฮ้ยมากับใครน่ะ
เอ้ยไปเอาเงินแดงแป๊บ